Come tend the garden with me.
อันนี้คือลูกค้าแมวสองคนนะคะอันนั้นน่ะน้องมากันแต่เช้าเดี๋ยวพาขึ้นไปอยู่บนห้อง ไอ้จ้ะ อันนี้เป็นถุงห้องน้ำนะคะห้องน้ำของน้องทั้งสอง เขาเอามาเพราะว่าน้องเขาชอบใช้ห้องน้ำแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้ของบ้านเรานะคะ ทุกคนหยับจ้าหมาเอาขึ้นไปให้น้องเขาก่อนแขกประจำของเรานะคะ น้องหน้ากลม น้องฮิเมะ ชอบน้องคนนี้น่ารักนิสัยดีเนาะใช่ไหมคะลูก อะไรครับแล้วก็น้องอีกคนนะคะนี่แมงคูนนะคะ เป็นไงครับลูก อืมเข้ามาก็ไม่ได้ไปหลบอยู่ในนี้เลยเนาะเริ่มชินแล้วเนาะหนูมากันหลายรอบแล้วเนาะ นี่ขูดนี่นะเรียนพิเศษไปนะลูกเดี๋ยวมามาไปทิ้งขยะบ้านนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวมากลับมาแป๊บเดียว ออกไปเอาขยะไปทิ้งนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้านก่อนแล้วช่วงบ่ายๆค่อยออกไปเคลียร์ไปทำความสะอาดกันต่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขามาทำทำแอร์นะคะ อุ๊ยช่างแอร์มาทำให้แล้วนะคะ เต็มรถพอดีค่ะ วันเสาร์นี้คนมาต่อคิวทิ้งขยะกันแบบยาวมากเลยอะค่ะ นี่แต่ดูจากตรงนี้นะคะโรงขยะของเขาคือใหญ่จริงอะค่ะโรงขยะเมืองนี้ใหญ่มากเลย ถึงว่าแบบเผาได้ทุกสิ่งโยนลงไปทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่หรืออะไร ไม่เหมือนแถวเมืองเรานะคะเมืองเราคือโรงเผาขยะเล็กอะค่ะเครื่องเผามันเล็กมากก็เลยต้องแยกเยอะเพราะว่าเผาทีเดียวไม่ได้ มาต่อคิวกันต่อข้างในนะคะ กลับมาบ้านนะคะมาทำงานกันต่อค่ะ
West side story, don't feel pretty. West side story, don't feel pretty anymore.
เดี๋ยวเราก็จะไปไปรษณีย์นะคะเราก็เลยไปอีออนซื้อของเข้าบ้านไปกับลินาสองคนค่ะ ลินามีหนังสือเวียนอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้บ้านตรงนู้นด้วย
Come tend the garden with me.
We have so many seeds to sow.
เนี่ยค่ะ ไม่หนาวอีกแล้วนะคะเนี่ย ร้อนอีกแล้ว งงไปหมด
聞いてないぞ。
เนาะวันนี้ไม่หนาวเลยอะลูก
あ、ちょっとだけ寒いってこと？
แวะซื้อของกันก่อนนะ
ママ、ママ、例もしないんだ。
ฮะ อ้าว เมื่อกี้ข้ามถนนมัมหมาก็ทำแบบก้มแล้ว
気づいてないよ、あの人。あの人気づいて
อ๋อมัมหมาก้มน้อยไปเหรอ
うん。
โอ้ยต้องให้ก้มเยอะๆอีกเวลาขอบคุณที่แบบเขาจอดให้เราข้ามถนนนะ <laughs> พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อครีมนวดแล้วก็ body soft ด้วยเลย อันนี้นะคะ เอาไปไว้ที่บ้านนู้นกัน
ダメなやつじゃないの？
ได้ จะ
うん。
ก็ลืมไปนะของที่บ้านก็ครีมนวดหมดเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ
オッケー。
อันนี้ก็น่ารักอีกแล้วนะคะ น่ารักด้วยแพ็กเกจ ถ้าใครชอบแนวมิกกี้ก็อันนี้เลยค่ะ น่ารักมาก
はい、ママ。
หนูเลือกขนมปังแล้วลูก นี่นะเลือกลูก
手がケージ
อ๋อ เราต้องหยิบอันที่มันลดราคาเห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
はい。
นมสองกล่องลูก เออ แต่ก่อนเป็นนมที่ถูกที่สุดนะคะ ตอนนี้คือแบบ
そう。
สองร้อยห้าสิบเจ็ด เยน ซึ่งไม่ต่างกับนมอันอื่นเลย นี่ขนาดอันเนี้ยแต่ก่อนเป็นนมที่รู้สึกว่ามันแพง ก็แค่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เยน ไม่ต่างกันมากได้หยิบอันลดราคาใช่ค่ะลดเปอร์เซ็นต์
え、ママさんじゅっパーセントなの？
อ๋อนั่นก็ลดเหรอคะ เออ เอาอันนี้ลดหมดเลย <laughs> อันนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ เอานี้เลย <laughs> นี่ด้วยเนาะ โอเค ไก่ทอดของหนู
え、
คือเราซื้อลดราคาเพราะว่าเราเอาไปเข้าช่องแช่ฟรีซนะ ช่องฟรีซ เพราะว่าทำทีเดียวไม่หมดอยู่แล้ว ก็เลยซื้อราคาถูกก็ได้ นี่นะบอกว่าอันนี้ดีกว่าเพราะมันถูกกว่าเหรอคะ เพราะมันน้อยกว่าไงคะ <laughs> ก็ได้แล้วแต่หนู โอ้โหเนี่ยสายแม่บ้านตัวจริงอนาคต ไม่ใช่มาจะซื้อกุ้งลูก อืม ที่มีป้ายเนี่ยคือแบบถ้าเราซื้อสามแพ็คอะค่ะจะพันห้าสิบสองเยนนะคะ ซึ่งนัตโต้มาลูก อืม หนึ่งอันก็พอแล้วแหละเนาะ แต่หมาหมาเป็นคนไม่กินไง หนูกินหรือเปล่า หนูก็ไม่กินเนาะ มีแต่นี่กูกับเลโอแล้วก็ป้าป่า คือก็ซื้อผักที่เขาแบบตัดตัดไว้แล้วค่ะ ได้แบบเวลาทำอะไรก็ง่ายเลยใส่เลย ไม่ต้องมานั่งตัด อันนี้ อันนี้มาหมาก็ไม่กินหรอก เพราะหมาไม่กินถั่วงอก แล้วก็มาดูมุมที่เขาลดราคานะคะ
あれ、美味しいドラゴン
อันนี้เหรอ
フルーツ、美味しい。
อืม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ลูก ซื้อกล้วยดีกว่าถูกมากเลย มันแบบก็งอมๆแล้วแหละ อันนี้ดีกว่า ลาฟูรานสึ อันนี้มันจะรสชาติเป็นเหมือนกับฝรั่งอะค่ะ
ママ。
อันนี้เลยค่ะ มัสกัตที่แบบดูเหมือนจะชอบกัน แต่มีกินไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันเหมือนมันเหมือนยา และเด็กที่บ้านก็เลยชอบกินแบบนี้มากกว่าแบบธรรมดา เกือบลืม body soft นะคะ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านเตรียม เพราะว่าลูกค้ามาพักพรุ่งนี้ค่ะ ต้องเอาแนวแบบว่าแพ้สำหรับคนแพ้ง่ายเลยเผื่อไว้ เจ็ดพันแปดร้อย เยน โอเค เนี่ยมากับลีน่าถึงประหยัดมากับเลโอนะ โอ้โห หยิบเอาหยิบเอา เขากินเยอะ <laughs> นี่แบบเริ่มปีใหม่แล้วนะคะเนี่ยเริ่มขายเขาเรียกว่าสคสแล้วกันค่ะเนนคาโจ ซึ่งปีต่อไปเป็นปีงูใช่ไหมคะ คืออันนี้พูดกันตรงๆว่าไม่น่ารักเท่าปีอื่น <laughs> ก็แบบพยายามสุดฤทธิ์ให้น่ารัก อืม เนี่ยร้อนอ่ะ ร้อนอีกแล้ว เสื้อกันหนงกันหนาวเก็บอีกแล้ว <laughs> งงไปหมด เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว ทุกคนนอนกันอย่างสงบสุข มุมโซฟานี่ดูจะชอบกันเยอะสุดเลยเนาะ นี่เป็นสถานการณ์เมื่อน้องหมาลงมาข้างล่างนะ ทุกคนก็อ่ะไปรออยู่ข้างบนนี้
にかいめ。それともこれとれにかいめ。
เราไปบ้านนู้นค่ะ เอาเก้าอี้ไปให้เรโอประกอบนะคะ กับโต๊ะ เพราะเราทำไม่ค่อยจะเป็นให้เรโอทำดีกว่า เขาทำเก่ง อ่ะลูกขึ้นรถกันขึ้นรถ อันนั้นก็เอาไปลูก อันนั้นผ้าม่านผ้าม่าน อ่ะเดี๋ยวเรามาทำงานทำการกันค่ะ มันมันแข็งมาก เดี๋ยวมาทำเองลูก มันแข็งมาก อ่ะโอเค
え、リコこれ昨日あったやつやん。え、これ。
อ๋อเนี่ย แอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ウール。
ของโตชิบ้าสองเครื่อง
こことここだけ安全性ってことで、このにかいって両方した。
อ้าวเดี๋ยวเอาของขึ้นไปข้างบนได้เลยลูกนี่นะหนูจะตกลูกหนูอย่าเอาขึ้นไป เดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้
これ上に行くんじゃないの？
ใช่เอาขึ้นไปข้างบนแต่หนูไหวเหรอ
え、めっちゃ綺麗。
เฮ้ยอันตรายอ่ะโอ้ตายแล้วตายแล้ว
頑張っていく。
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคอยประกอบอยู่ข้างล่างก่อนโอ้ย
知らない。ママも来て。
อ่ะมามาคอยช่วยหนูอยู่ลูกโอ้ยให้เลโอช่วยประกอบโต๊ะก่อนนะคะโต๊ะประกอบอันเนี้ยลูกอุ้ยหาที่แกะก่อนไม่มีที่แกะอ่ะ
ってなんか起きるときにほにゃってなったと思った。
นี่ค่ะแอร์เสร็จเรียบร้อยแอร์ใหม่ของโตชิบ้าด้วย
感覚。
เพราะว่าช่างเขาบอกว่าเขาไม่ใช้แอร์ประเทศอื่นแต่ของประเทศญี่ปุ่นนี่ก็นี่ค่ะแอร์เหมือนกันค่อยดูดีขึ้นมาเลยพอมีแอร์ปุ๊บคือเรียกว่าแอร์คือเรียกแอร์แต่จริงคือเป็นทั้งแอร์แล้วก็ฮีเตอร์นะสองอย่างเลยใช้ได้ตลอดปีอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำผ้าม่านค่ะนี่ติดผ้าม่านไว้นะคะอันหนึ่ง ก็มาติดผ้าม่านฝั่งนี้นะคะ คือต้องใช้ผ้าม่านที่เป็นเขาเรียกว่าติดไฟยากนะคะ เนี่ยจะมีเขียนป้ายไว้เลย ไม่ใช้แบบนี้ไม่ได้นะคะ บังบังคับเลยอะบังคับ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว วางมุมไหนดีเนี่ยลูก พอโต๊ะเสร็จนะคะ ก็มีให้ต่อเก้าอี้ต่อ ดีนะที่เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการต่ออยู่ที่บ้าน แม้ว่าป๊าป่าจะไม่ว่างเราก็มีเลโอนะคะ ที่เก่งเหมือนกัน ซึ่งเลโอเขาเป็นคนชอบต่อแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ เสร็จแล้วเหรอลูก อุ้ยเสร็จเร็วมากเลยอะมันเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย อืม แต่เดี๋ยวมามาไปซื้อปลั๊กสามตามาเพิ่มก่อนสักสามสี่อัน
あれだよ。あやは
ไอ้ก็ทำเก้าอี้ต่อเลยค่ะ แล้วเด็กสองคนนี้ทำอะไรในระหว่างที่พี่กำลังทำงาน ลีนาอย่าเล่นลีนามันอันตรายมันจะทำให้เตียงพัง มันจะโดนเตียง นั่งเล่นกันอยู่สองคน แล้วก็
え、リラ、キーホルダーの作り方を覚えてる。
คุยเรื่องเพื่อนที่โรงเรียนไป มีคนทำงานอยู่หนึ่งคน ก็ทำทำผ้าม่านไปจ้าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปทำความสะอาดข้างล่างก็เสร็จแล้วลูก
いや、あ、いいよ。やってない。
เสร็จแล้วเหรอลูก อุ้ยเร็วจังเลยเก่งมาก อืม สวย
捨てろ捨てろ捨てろ、前でバレる。バンバンってぶち壊す。
อืม
まあ。
เอาเก้าอี้สิลูก อ๋อ ปรับ ปรับได้ไหม ปรับลงลูก
リクも座らせて。
ปรับลงอีก อ่า โอเค ก็คงต้องวางมุมนั้นแหละเนาะ นั่งได้ไหมลูกเป็นไง โต๊ะทำงาน โอเคเนาะ อืม ได้
え
อืม
これもここだもん。
สวย
おいすわい。わ、すげえ。
เอ้ยก็นี่เอาทำไมหนูว่าโต๊ะตรงนี้ไม่ดีเหรอ
端っこで
ทำไมอ่ะ ก็นี่เอาเตียงไว้ตรงกลางไง
ほら、コメント欄、あ、英語するよ。えママ、ビーベタ、やばいやばいやばい。
ไม่ได้เหรอ น่ะมีการบอกว่าจัดวางไม่ดีอีกอ่ะ แล้วหนูคิดว่าต้องจัดวางยังไง
ゴーこれ
แต่จริงๆลูกค้าจัดวางได้เองเลยนะคะ
パンパン
จะ จะจัดยังไงก็ได้เลย
季節。やーお前のさ、頭ガタガタガタさ、見るかよ。
อ๋อ นี่เขาบอกว่าเนี่ยจำลองแบบว่ากลับมาบ้าน ตั้งทำกันบ้าน เหมาะแก่การมานั่งอะไรคะ เหมาะแก่การมาเรียน เหมาะแก่การมานั่งเรียนออนไลน์หรือทำงาน work from home ช่วงนี้ก็เรียบร้อยค่ะ
Time to share what we have grown. We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted.
โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้ามาเข้าพักค่ะ เราก็มากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปซื้อปลั๊กสามตามาเพิ่มด้วย
リーちゃん。
มากินอาหารแนวญี่ปุ่นนะคะ ยาโยอิเท ตรงนู้นอะเป็นแมคโดนัลด์เราซื้อประจำแล้วก็ร้านทงคัตสึตรงข้ามเนี่ยค่ะลูกมาเลือกกินอะไร เนี่ย หน้าหนาว ร้านไหนๆก็ต้องมีซุกิยากินะคะ อุ๊ยหนูจะกินซุกิยากิอีกก็ไม่เอาดีกว่าเอาปลาดีกว่าอยากกินปลา เลือกเลยลูกเอาเซตไหน เซตหนึ่งก็สักประมาณแบบ อืม พันเยน พันเยนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวริคุตัดเล็บด้วยลูก อุ๊ย ยาวมาก เดี๋ยวเอาไปให้เขาลูก อุ๊ยไม่หมดไม่หมด
でも作るのめんどくさいけどね。
อ่ะนั่งไงลูก อะไรอ่ะลูกนี่มันพริกนะ อ๋อ เผ็ดใช่ไหมอ่านั่นไงกินพริกแล้วเผ็ดลูก
意味で。
เดี๋ยวไปตัดผมพรุ่งนี้ โอ้ยเบื่อผมมากอะผมแบบแยงตา สองคนนี้เดี๋ยวเต็มตัวตัดผมพรุ่งนี้นะคะ
We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted. West Side Story don't feel pretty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  anymore.
แล้วก็อันนี้เป็นของป๊าป๋านะคะ ซื้อไปให้ป๊าป๋าด้วยพอดี ดูสิ <laughs> ต่อผมให้น้องคาเหรอ นี่นี่นะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ให้พาเขาไปตัดผมนะคะ เขาจะตัดผมสั้น จะตัดผมสั้นทำไมอะลูกหนูไม่ชอบผมยาวหรอแต่ก่อนหนูเป็นคนชอบผมยาว เดี๋ยวนี้ชอบผมสั้นแล้วเหรอ เพราะว่ารำคาญว่างั้น รำคาญผม อุ้ยเริ่มโตแล้วว่า ไม่อยากไว้ผมยาวแล้ว
邪魔、邪魔だもん。え、だからさ、前さ、こ、ここぐらい切ったやん。
อืม อืมอืมใช่ตอนนั้น
で、結構伸びた。
ใช่ใช่แล้วทำไม
結構伸びた。伸びた。
อันนั้นหนูก็บอกไม่ชอบ ผมสั้นเท่านั้นหนูบอกหนูไม่ชอบนี่ แล้วตอนนี้จะตัดผมสั้นอีกคืออะไร
あ、
ทำไมต้องตัดอีก
うん。また切りたいよ。
อ๋ออยากตัด อ่ะก็ได้ก็ได้ลองอ่ะตัดดู
こ、これぐらいね。うん。
สั้นมากเลยนะอยากตัดแบบสั้นมาก
チーン。
โอ้ยเอ๊ะมันจะเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยเออ
え、ディナ坊主だったらやだ。坊主。
หาหาทรงที่มันยาวกว่านั้นนิดนึงลูกเอายาวๆนิดนึง
坊主。あの、坊主だったら、
สั้นมากมันก็มันก็จะแมนไปอ่ะลูก
これでいいよね。
เอ
あ、さっきなんで。
อ
แล้วพบกันใหม่กีก้านะคะฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ จ้า
Started. Everything was groovy, but I'm Noticing lately we've been half-hearted. West Side Story don't feel pretty. West Side Story don't feel pretty anymore.